สวีดัสสวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับวสันต์พาเพลินเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีงานวิ่งนะครับ ช่วงกลางเดือนก็เลย เอารถไปทำนะครับ นัดเคลมไว้ วันนี้ก็ไปรอบที่สามแล้วล่ะ เอาไปใส่ไอ้อะไรนะเขาเรียก สเกิร์ต สเกิร์ตหลังนะครับ โดนอะไรขูดมาไม่รู้ครับ ฮะ ลุยกันเลย
เขาถ่ายรูปทะเบียนรถด้วยอะ
นี่ก็จะไป ISUZU ลาดหลุมแก้วนะครับ นี่เขาก็นัด ก็ใช้เวลาประมาณสอง น่าจะสองอาทิตย์กว่าได้ครับ ก็จะเสร็จ ดำเนินการแต่ละขั้นตอน นี่ก็มาบ่อยจนชินทางแล้วล่ะครับ แถวนี้ กล้องสั่นนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย สั่นหิวนะครับ หิวข้าวก็เลยมือสั่นกล้องเลยสั่นด้วย นี่ครับ ก็จะอยู่ ข้างล่างนิดนึงนะครับ นี่ ใกล้จะถึงแล้วครับ มันจะเป็นป่านิดนึงนะครับ มันเป็นเหมือนโกดังนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ รถรอคิวเพียบนะครับ คันที่จอดอยู่พวกนั้นคือ เสียหายเยอะนะครับ คือต้องจอดรอนะครับ ส่วนของเราคือเป็นนิดเป็นหน่อยนะครับ อะไรบางตัวเท่านั้น เลยถอดให้เขาทำแล้วก็ค่อยมาประกอบ ก็ ดำเนินการสาม สามขั้นตอนนะครับ กว่าจะเสร็จ แรกๆก็ติดต่อประกันครับ ติดต่อประกันเสร็จก็ มาศูนย์ ISUZU นี่แหละครับ ทำเรื่อง นะครับ นี่เขาก็ เอามารอคิวแล้ว แต่ยังไม่ทำนะครับ น่าจะเบิกอะไรอยู่ เคลียร์พวกเอกสาร เราหาอะไรกินกันก่อนครับ นี่ครับ ดาราประจำช่องเรา แจ่ม สี่สิบสอง ก็มาด้วยนะครับ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ ในการชงชา อันนี้เป็นชาผสมโกโก้นะครับ แล้วก็ ผสมกาแฟครับ เป็นสูตรใหม่ว่างั้น ก็ลองดูครับ ถ้าไม่ท้องเสีย ขั้น นั่นครับ ตรงข้างหลังนะครับ รถ ฟอร์จูเนอร์ คันนั้นน่าจะทำหมดคันนะครับ นี่ก็ขอเขาเข้ามาดูนะครับ ตอนแรกเขาน่าจะเอาอะไรสักอย่างครับมาเช็ด ตรงเป็นรอยเพื่อที่จะเอา ตัวสเกิร์ตมาติดนะครับ เสร็จทำความสะอาดรอบๆ น่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือน้ำยาอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับที่ ดำเนินการก็ทีแรกก็ติดต่อประกันนะครับ ติดต่อประกันเสร็จก็ มาที่ศูนย์ ISUZU นะครับ ก็ให้เขาดำเนินเรื่องส่งไปที่ประกันอีกทีนะครับเรื่องค่าใช้จ่าย พอเสร็จแล้วก็มาอีกรอบนะครับ เอารถมาแล้วก็ให้เขาถอดส่วนที่ เป็นรอยนะครับไว้ แล้วก็อันนี้ก็มารอบที่สามนะครับ เอามาประกอบ นี่ครับ อาจจะใกล้จะเสร็จแล้วครับ ใช้อะไรขัดถูแล้ว เขาขูดอะไรเหมือนจะหาเลขหรือเปล่าครับ อ๋อ ติดไอ้ แดงๆนะครับ สติกเกอร์ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ใหม่เหมือนเดิมนะครับ เนียนกริบ เขาบอกว่าตัวแดงๆที่ติดเนี่ย เขาบอกว่าราคาพันหนึ่งว่างั้น รวมค่าทั้งหมดวันนี้ก็สามพันว่างั้น แต่เราไม่ได้จ่ายนะครับ เป็นประกัน ที่เราทำไว้ แต่เขาก็คงไปบวกเพิ่มตอนเราต่อประกันอยู่ดีนะครับ เหมือนได้ฟรีแต่เหมือนเสียเงินยังไงไม่รู้ครับ ก็จบแล้วครับ ทำเสร็จทุกกระบวนการนะครับ กลับมารอเหมือนเดิม วันนี้ก็มาจะออกไปหากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ประจำร้านประจำ ร้านที่ผมบอกไว้วันก่อนมาครั้งที่แล้วนะครับ แล้วเขาไม่เปิดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ วันนี้ก็ลุ้นกันอีกทีครับ โอ้ เปิดอยู่ครับ นี่ก็ยังไม่เที่ยงเท่าไหร่นะครับ ลูกค้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ครับ ผักก็หยิบฟรีนะครับ นี่เป็น ข้อไก่นะครับ เป็นก้อนเลือด แล้วก็เป็นปีกนะครับ เอาหยิบได้ไม่อั้นนะครับ ถ้าไม่กลัวล้นถ้วยนะครับ เอามาแล้วต้องกินให้หมดนะครับ เติมได้ครั้งเดียว นี่ครับ ผมมาอย่างเยอะ นี่ก็แจมฟอร์ตี้ทูนะครับ ดาราประจำช่องครับ เป็นดาราดาราเฮ้ย ดาราดัก เขาพูดไม่ถูกครับ ช่างมันเถอะ ติดอยู่ที่ปากครับ พอพูดไวๆ นี่ ดูท่าทางแกดูกินอร่อยมากครับ นี่ อร่อยไม่อร่อยดูที่ลายถ้วยครับ เป็นรูปไก่ด้วย นี่หมดละ นี่เขาก็เลี้ยงด้วยนะครับ วันนี้ ทั้งพามาทั้งเลี้ยงด้วยครับ จบภารกิจแล้วครับ ช่วงนี้ก็ขาดขาดหายหายไปนะครับ เรื่องการไปขนของ เพราะว่าช่วงกลางเดือนก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ไม่ค่อยมีงาน จะมีช่วงต้นเดือนแล้วก็มีเยอะช่วงวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปนะครับ ส่วนมากก็จะมี วันละ สองสาม งานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหลังวันที่ยี่สิบไป แต่ก็มีจองคิวมาบ้างแล้วครับ วันที่หนึ่งก็มีละไปสุรินทร์ครับ ก็เดินทางไกลกันนิดนึงนะครับ วันที่หนึ่ง เดี๋ยวจะ ถ่ายวิวอัดคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าไปสุรินทร์เป็นไงบ้างนะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ